สวัสดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่นุ้ยก็ได้มาทำเป็นดวงแรนดอมอีกเช่นเคยนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะ ไม่สามารถไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้นะคะ ฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่ใช่พลังงานส่วนตัวนะ เราเลยต้องบอกว่ามีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะเนาะฟังเพื่อเป็นวิทยาทานฟังเพื่อเป็น guideline นะจ๊ะ วันนี้พี่นุ้ยก็ได้มาทำในหัวข้อนะ มีคน อ่าอยากเป็นคู่แข่งกับคุณ หรือคนคิดไม่ คิดไม่ดีกับคุณ หรือต้องการเอาชนะคุณนะนะคะะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ว่าพลังงานคนเหล่านั้นเป็นแบบแบบเป็นแบบไหนนะคะ energy ของคนเหล่านั้นที่คิดอยากเอาชนะคุณ หรืออยากเป็นคู่แข่ง หรืออยากเป็นอ่า อยากเป็นคนที่เหนือกว่าคุณอะไรประมาณนี้นะคะเขาเป็นพลังงานอย่างไรนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ขอพระครูบาอาจารย์ครูครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเจ้าชะตานะคะ และครูครูบาอาจารย์ประจำตัวของพี่นุ้ยนะนะคะ ให้ช่วยเป็นสื่อเป็นเซนส์เป็นไกด์นะคะ ช่วยบอกช่วยเสริมช่วยทุกสิ่งทุกอย่างช่วยเปิดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เกี่ยวกับคนคนนั้นนะคะ ว่าเป็นอย่างไรลักษณะอย่างไรนิสัยใจคออย่างไร แล้วเขาต้องการเอาชนะเอาเปรียบหรือต้องการแข่งขันอะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวขอสามใบแรกคือ energy ของพลังงานของคนที่อยากเอาเปรียบคุณนะนะคะ โอ้โห อืม ขึ้นมาเป็นหกไม้เท้านะนะคะ อ่า โอ้โห เอาต้องบอกเลยนะคะเนาะ คือตรงเนี้ยนะ พี่นุ้ยต้องบอกเลยนะว่า energy ของคนที่อยากเป็นคู่แข่งกับคุณ ต้องการเอาชนะคุณ ต้องการที่แบบจะเหนือกว่าคุณอะไรประมาณเนี้ยเขามีพลังงานนะ คนคนนี้เป็นลักษณะที่ว่าหกไม้เท้าเป็นคนที่มีความละเอียดนะ เป็นคนที่ทำอะไรเรื่อยๆ เรื่อยๆ แต่แฝงไปด้วยความรู้และมีความสามารถเยอะ เป็นคนที่อาจจะมีพื้นฐานในการทำงานแบบ แบบเก่งมากนะคะ มีประสบการณ์มาก แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรแล้วทำได้นานๆนะคะ เป็นคนที่มีความมีรากฐานของการทำงานแบบแบบเอ่อแบบมีการแบบยาวนานอะต้องบอกว่ายาวนาน ธุรกิจที่ทำคือยาวนานนะคะ ยาวนานมากๆ และกินได้นานๆ อะไรประมาณนี้ นี่คือพลังงานของคนที่อยากเอาชนะคุณ อยากเอาเปรียบคุณ หรือเป็นคนที่เก่งในเรื่องสายการงานก็ได้นะคะเนาะหกไม้เท้าเป็นคนขยันนะ เป็นคนขยันแล้วก็รอบคอบในการทำงานนะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่หาเงินเก่งนะ มีคิงเหรียญขึ้นมา คนคนนี้เป็นคนที่หาเงินเก่งด้วย เป็นคนที่ฉลาดในเรื่องการเงินนะคะ อ่า แล้วถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นลักษณะที่พี่หมอบอกไปนะคะ แต่เขามีความเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนด้วยนะ กับข้าวกับปลาเก่งด้วย งานบ้านงานเรือนก็เก่ง แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่ทำงานเก่ง แล้วก็เป็นคนที่รักการเรียนรู้นะคะ แล้วก็เป็นคนขยันหาเงินหาทองได้เก่งมากเลยนะคะเนาะอืมนะ นี่คือ energy ของเขา energy ของเขาก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ แต่อาจจะมีธุรกิจคล้ายกันกับคุณหรือเปล่า เออ อะไรประมาณนี้ อาจจะทำงานด้านเดียวกับคุณหรือคล้ายๆกับคุณไหม นะคะเนาะแต่เขาก็มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะเนี่ยเห็นไหมเวลาเจอกันอะเวลาเจอกันกับคุณเขาก็มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีคุยกับคุณอย่างดีคุณกับคุยกับคุณเนี่ยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแต่ในใจของเขาลึกๆของเขาอะเขาเอ่อเหมือนเขาอยากเป็นคู่แข่งกับคุณอะแต่แบบในมุมเงียบนะแต่คุณก็รู้แหละคุณก็รู้นะคะเพราะคุณก็เป็นคนเก่งคุณก็รู้อ่ะพี่นุ้ยขอดื่มกาแฟกินกาแฟแป๊บนึงนะ ชีวิตเราต้องเดินกองทัพต้องเดินด้วยท้อง <laughs> นะคะต้อง นะมันมันมันต้องกินมันทุกทุกสิ่งทุกอย่างเนาะงั้นก็ไม่มีกำลังนะคะเนาะพี่นุ้ยก็กินกาแฟทุกวันทุกคนกินหรือยังนี่ก็เที่ยงละ นะคะ เวลาที่เจอหน้าคุณน่ะเขาจะพูดดีมากเลยนะคนคนนี้พลังงานคนนี้เขาเป็นคนที่พูดหวานนะเป็นคนที่พูดแบบนิ่มนวลเป็นคนที่ใจใหญ่ใจถึงแล้วก็เป็นคนที่เอ่อน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกอะไรประมาณนี้บางครั้งคุณไม่รู้บางครั้งคุณไม่รู้เลยว่าคนคนนี้เอ่ออยากเป็นคู่แข่งกับคุณ หรือ คุณเริ่มตังหงิดตังหงิดใจแล้วว่าอืมมันน่าจะมีส่วนนะดูเขาเหมือนไม่ค่อยสบตาเวลาที่พูดเออคุณคุณคุณเป็นประเด็นกับใครอยู่หรือคุณสงสัยใครอยู่ตอนนี้ให้คุณเพ่งประเด็นไปถึงคนนั้นนะคะนั่นคือคนที่กำลังที่ไพ่กำลังอยากจะสื่อไปถึง และก็กำลังจะบอกคุณนะกับคนที่คุณเป็นประเด็นหรือกับคุณที่คุณกำลังสงสัยนะคะว่าเขาต้องการแข่งขันอะไรกับคุณไหมในที่มุมเงียบหรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้คุณน่ะเป็นคนที่มี sixth sense อยู่แล้วแหละแต่คุณจะเริ่มตังหงิดตังหงิดใจว่าเอ๊ะคนคนนี้อยากมาแข่งขันกับฉันไหมแต่เขาไม่ได้แสดงออกโดยตรงนะว่าเขาจะแข่งขันกับคุณนะคะเนาะแต่คุณอาจจะรู้แล้วก็ได้หรือคุณอาจจะเริ่มตังหงิดตังหงิดใจก็ได้แต่เวลาเจอหน้ากันเขาจะเป็นคนลักษณะที่ว่า น้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกเป็นคนที่พูดไม่มีติดติดขัดอะไรเลยนะคะคนคนนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานแบบละเอียดกันเลยนะว่าเขาต้องการแข่งอะไรกับคุณแล้วดูแล้วเขาเป็นคนใกล้ชิดสนิทกับคุณด้วยนะเพราะว่าไพ่ถ้วยเนี่ยหมายถึง เพื่อนก็ได้นะคะเพื่อนร่วมงานก็ได้หรือทำงานร่วมกันก็ได้เคยใช้ชีวิตทำงานร่วมกันก็ได้เพราะมันเป็นไม้เท้ากับไพ่ถ้วย เป็น งานกงสีก็ได้งานกงสีตรงนี้หมายถึงทำงานร่วมกันก็ได้พี่น้องพี่น้องทำงานร่วมกันหรือเพื่อนนะคะร่วมหุ้นด้วยกันแล้วแยกผลประโยชน์หรือแยกออกจากสาขาของเราไปหรือเขามีการทำงานคล้ายกับเราก็ได้แต่เป็นเครือญาติหรือเป็นเพื่อนสนิทหรืออะไรก็ได้นะคะตรงนี้เนาะเพราะเป็นไพ่ถ้วยไพ่ถ้วยหมายถึงกัลยาณมิตร เพื่อนญาติพี่น้องคนรัก เพื่อนเก่าอะไรประมาณนี้ได้หมดเลยเนาะนะคะอาจจะมีงานร่วมกันเคยทำงานร่วมกันก็ได้เนี่ยเห็นไหมเพราะเป็นไม้เท้าขึ้นกับไพ่ราชินีถ้วยเนาะนะคะ คุณอาจจะมีความเมตตานะอาจจะมีความเมตตาให้กับเขาเนาะนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยนะว่าเขาอยากเอาเปรียบคุณในเรื่องใดอยากแข่งขันอะไรกับคุณหรือเปล่าโอ้โห ขึ้นมาใบแรกต้องบอกเลย Tower ขึ้นมา คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนดูแบบภายนอกอาจจะดูสดใสข้างในตะเออข้างในแบบโอ้โห Tower ขึ้นมาข้างในเขาเป็นคนดุนะ ไม่ใช่ไม่ดุนะ คนคนนี้เป็นคนดุเด็ดเดี่ยวนะ ข้างในลึกลับนะ เขาเป็นคนที่แบบว่า จะทำอะไรแล้วต้องทำให้ถึงอะเป็นคนใจถึงใจเด็ดแหละนะคะ เป็นคนสอง character นะคนคนนี้ เป็นส่งเป็นสอง character คนคนที่จะมาเป็นคู่แข่งกับคุณเนี่ย จะต้องเป็นคนอ่า ข้างนอกดูหวานข้างในดูดุอะไรประมาณเนี้ยเออนะคะเนาะเพราะเป็น Tower เนี่ยข้างในเนี่ยพร้อมที่จะชนพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะลุยกับคุณทำให้คุณล้มไปแถบหนึ่งเลยหรือ หรือการ ขัดแย้งทุกๆเรื่องราวที่คุณพูดมา แต่เขาใช้น้ำเย็นน้ำเย็นไว้ข้างหน้า น้ำขุ่นไว้ข้างใน น้ำใสไว้ข้างนอกอะไรประมาณนี้เออนะคะ ในใจเขาอะมันขุ่นมัว ในใจเขาเริ่มที่จะอยากให้คุณล้มละเพราะ Tower เนี่ยมันตึกถล่มสายฟ้าฟาดเปรี้ยงเออตึกถล่มแบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วน หรือต้องการขัดแข้งขัดขาหรือต้องการที่จะเอาชนะคุณหรือเอาเปรียบคุณน่ะนะคะ ในเรื่องธุรกิจก็ได้หรือเรื่องอะไรสิ่งต่างก็ได้ หรือเขามีการโกรธเคืองอะไรกับคุณอยู่ไหมนะคะเนาะบางประเด็นนะบางประเด็นนะแต่แต่เจอกันจริงๆเขาจะไม่เป็นอย่างนี้นะ เพราะว่าไพ่อ่า character ของเขาหรืออ่า energy ของเขาภายนอกดูเขาเป็นคนที่หาเงินเก่งใช้เงินเก่ง เป็นคนที่ ทำงานเก่งเป็นคนที่พูดดีอะไรประมาณนี้แต่ข้างในเขาไม่ใช่นะดุมากนะ Tower ต้องบอกเลยว่าเป็นไพ่ที่มีพลังงานที่เยอะและพลังงานดุมากนะคะไพ่ใบนี้เนาะอ่านะคะ นี่ใบแรกขึ้นมาก็บอกแล้วว่าเขาต้องการที่จะไม่ถูกกับคุณแบบในความเงียบของเขาในความมืดของเขาน่ากลัวนะ ต้องระมัดระวังนะ นะคะ ในเรื่องธุรกิจในเรื่องการงานเออต้องในเรื่องธุรกิจในเรื่องการงานนะคะเนาะเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่เก่งเกินไป เป็นคนที่กล้าเกินไป เออ อะไรประมาณเนี้ย เป็นคนที่กล้า เป็นคนที่เก่ง แล้วก็เป็นคนที่คิดจะทำอะไรก็ทำเลย ไม่ฟังใครอะไรประมาณเนี้ย เป็นคนที่ เออ เป็นคนที่บางครั้งคุณช่วยเหลือเขาไป หรือบางครั้งเนี่ยนะ บางครั้งคุณคิดว่าเขาดีอะนะคะ แต่ที่จริงแล้วข้างในเขาไม่ใช่นะ เขาไม่ใช่นะ เขาเป็นสายโหดสายดุ สายบู๊สายลุยสายแบบว่าฉันจะเอาให้ได้ ฉันต้องทำให้ได้ อะไรประมาณนี้ ใครทำมาฉัน ฉันจะทำให้เจ็บกว่าอะไรประมาณนี้ คุณต้องระมัดระวังนะ เพราะเขาอยู่ในมุมมืดนะ เขาอยู่ในที่เงียบนะ นะคะ เขาอยู่ในที่เงียบนะ ดูเขาภายนอกเขา energy ภายนอกพลังงานภายนอกของเขา คนนี้มีสองบุคลิก ภายนอกของเขาเป็นคนนิ่มนวล เป็นกุลสตรี หรือเป็นผู้ชายที่หาเงินเก่งก็ได้ ถ้าเป็นลักษณะผู้ชายนะคะ แล้วก็ละเอียดรอบคอบนะ รอบคอบนะ นะคะแล้วก็อีกอย่างเขาเป็นคนเก่งอ่ะต้องยอมรับว่าเขาเก่ง คนคนนี้เป็นคนเก่ง แต่ข้างในดุ ถ้าได้พูดออกมาแล้วดุนะคะ เป็นคนที่ ดุอ่ะ สายดุอ่ะ ขออีกหนึ่งใบเห็นไหม ตอนนี้เขาเริ่มเบื่อคุณนะ บางครั้งเขาอาจเอาคุณไปพูดในสังคมหรือในโลกออนไลน์โลกโซเชียลแบบเสื่อมเสียได้นะนะคะ โดยที่คุณไม่รู้เรื่องเลยด้วยซ้ำ อาจจะขัดแข้งขัดขาขัดผลประโยชน์กันนะคะเนาะ แต่ยังไงคุณก็เหนือกว่าเขาอยู่แล้ว แต่ยังไงคุณก็เหนือกว่าเขาอยู่แล้วนะคะเนาะ เพราะคุณมีความสตรองในตัวเอง คุณ คุณบุกงานมาเยอะ คุณบู๊งานมาเยอะ คุณเจอมาทุกรูปแบบ คุณรู้ว่าคนไหนคนไหนลักษณะยังไงคุณรู้หมด เพราะคุณเป็นคนฉลาดนะนะคะ คุณไม่ไว้ใจใครง่ายๆหรอก เพราะว่าคุณคุณเหมือนคุณติดอยู่กับสื่อออนไลน์โซเชียล คุณทำงานเกี่ยวกับออนไลน์หรือเปล่า เออ คุณทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ไหม ในโลกออนไลน์ในโลกโซเชียลไหม communication ไหม หรือคุณติดต่อในเรื่องธุรกิจในเรื่องการงาน การใช้สื่อสารกับโลกออนไลน์โดยตรงไหม มีลูกค้า มีอะไรทางโทรศัพท์ก็เป็นได้เนาะในตรงนี้นะคะ แล้วคุณอาจจะมีการเสื่อมเสียได้นะนะคะ เพราะว่าอาจมีพลังงานมืด เขาได้เข้ามาจับผิดคุณ ได้เข้ามาเป็นตีตัวเป็นคู่แข่งคุณในที่มืดนะ ไม่ได้เป่าประกาศว่าฉันเป็นศัตรูกับคุณโดยตรงไม่ใช่นะ แต่เขาจะแฝงตัวมาในโลกออนไลน์โลกโซเชียลให้คุณระมัดระวังให้ดีนะคะ นี่นี่คือคุณอาจที่คุณคุณอาจจะช่วยเขาในยามเขาวิตก ในยามเขาทุกข์ก็ได้นะคะ อาจจะร่วมงานหรือร่วมหุ้น เออ ร่วมหุ้นก็ได้นะคะ และเขามี กิจการของเขาไปเองแล้วนะนะคะ เขารุ่งด้วยนะ เขาเริ่มรุ่งแล้วนะคะเนาะ เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนเก่งนะคะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะนะคะ คุณเองก็ไม่ไว้ใจใครเพราะมันเป็นสีถ้วย ตอนนี้รู้สึกว่าเขายังไม่พอใจคุณนะ ไม่รู้ในด้านใด แต่รู้ว่าโลกออนไลน์โซเชียลนะคะ เนี่ยนะคะอะขออีกหนึ่งใบนะ คุณต้องระมัดระวังให้รอบคอบนะคะ แต่คุณเก่งอยู่แล้วอะเพราะว่าคุณเป็นเจ็ดไม้เท้าอะเก่งอยู่แล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหม เขาได้เดินออกไปจากชีวิตคุณแล้วอะเพราะว่าเขามีเขาคิดว่าเขาไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่า เนี่ยเขามีความแข็งมีความแกร่งเขาเก่งนะ เก่งนะ แล้วเขาใช้เวลากลางคืนในท่องโลกออนไลน์โลกโซเชียลด้วยพวกเนี้ยนะคะ มันเป็นลักษณะที่ว่า เก่งทั้งคู่อ่ะ มันต้องเป็นสายแข็งทั้งคู่ที่มาเจอกันอ่ะ คุณไม่ยอมเขาไม่ยอมแต่ไม่ได้ไม่ได้มีวาทะกันนะ ไม่ได้มีวาทะนะ แต่มันอยู่ในมุมมืด บางครั้งคุณอาจจะไม่รู้ตัวหรือไว้ใจเกินไป หรือบางครั้งคุณอาจจะเอ่อ ไม่เชื่อในเซนส์ของคุณ แต่ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าคุณต้องเชื่อในเซนส์ของคุณแล้วนะนะคะ คุณต้องเชื่อในเซนส์ของคุณแล้ว เซนส์ของคุณอาจจะมีตังหงิดตังหงิดใจว่า คนคนนี้ไม่ได้คิดดีกับคุณนะ คนคนนี้ไม่ได้เอ่อส่งเสริมคุณนะ คนคนนี้จ้องจะเอาเปรียบคุณนะ หรือคนคนนี้เป็นผู้แข่งขัดแข้งขัดขาของคุณในวันข้างหน้าได้นะ เพราะมันเป็นเอ่อ แปดถ้วย เออแปดถ้วยเนาะ คนเดินออกจากความสัมพันธ์ก็ได้ เพื่อนเก่า คนเก่า หุ้นส่วนเก่า หรือเอ่ออะไรเก่าๆอ่ะ มันเป็นได้หมดนะคะเนาะ อืมนะ เดี๋ยวพี่นุ้ยขอเปิดอีกนะคะเนาะ อ่า สเตนเป็นผู้หญิงแกร่ง อึดถึกอดทนนะคะ คุณรู้ทุกเรื่อง เออ คุณรู้ทุกเรื่อง และและคนที่เข้ามาขัดแข้งขัดขากับคุณ หรือมาเอาเปรียบคุณ หรือในด้านธุรกิจหรือเรื่องสิ่งต่างอะเรื่องไหนก็ได้นะคะ คนที่คอยจะจ้องขัดแข้งขัดขา หรือไม่มีเรื่องกันน่ะ แต่เขาก็คิดอิจฉาคุณเบียดเบียนคุณหรือใส่ร้ายคุณอยู่ดีอะถ้าไม่ได้ทำงานร่วมกันแบบที่พี่นุ้ยพูด หรือไม่ได้เป็นหุ้นส่วนกัน เขาก็ไม่ถูกโฉลกกับคุณอยู่ดีนะคะ ให้ภายนอกดูดีแต่ภายในเขาเกลียดคุณ เออ อะไรประมาณนี้นะนะคะเนาะ เนี่ย แล้วคุณกับเขาแข่งทั้งคู่เลยนะ ไม่มีใครยอมใคร ไม่มีใครล้มใคร แล้วเก่งทั้งคู่นะ พี่นุ้ยขอบอกว่าเก่งทั้งคู่นะคะ อ่ะ ขออีกหนึ่งใบสุดท้าย เนี่ยเห็นไหมหกดาบไพ่วิทยาศาสตร์นะคะไพ่วิทยาศาสตร์ คุณเอาชนะได้อยู่แล้ว เพราะคุณเป็นคนที่มีประสบการณ์ คุณเป็นคนที่ลำบากมาก่อนนะ พี่หมอต้องขอบอกนะ กว่าคุณจะเป็นใหญ่เป็นโตในทุกวันนี้ กว่าคุณจะมีเท่าทุกวันนี้นะ ทุกวันนี้คุณอาจจะมีพร้อมละ อาจจะมีบ้าน มีที่ อ่า มีรถ มีอสังหาริมทรัพย์ของคุณก็ได้นะคะเนาะ คุณเป็นคนที่สู้มาด้วยลำแข้งลำขานะ คุณเป็นคนที่สู้ด้วยลำแข้งลำขา แต่ต้องสู้มาด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะ กว่าจะมาได้ทุกวันนี้ แล้วคุณเป็นคนที่เก่งรอบรู้ อาศัยประสบการณ์ทุกอย่างในชีวิตอะ คุณเป็นคนเป็นครูรักพักจำอะ คุณอาจจะลักจำก็ได้ ลักจำหมายถึง เอ่อ เวลาที่คุณทำงานเวลามีประสบการณ์เจ้านายทำให้คุณดู คุณอาจจะทำตรงนั้น หรือคุณทำงานตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบก็ได้นะคะ แล้วถึงได้มาเก่ง เออ แล้วก็มาเปิดธุรกิจของตัวเอง อย่างเงี้ยเป็นได้นะ แต่มันด้วยลำแข้งลำขาของคุณ คุณเป็นคนเก่งอะนะคะ คุณได้หกดาบเนี่ย หมายถึงไพ่วิทยาศาสตร์ หมายถึงคนที่มีความรู้ มีความสามารถ เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ เป็นคนที่ช่างสังเกต เออ คุณเกิดมาในความทุกข์ยากลำบากก็จริง แต่คุณจะช่วยเข็นตัวเองนะคะ ช่วยเข็นตัวเองให้มีในทุกวันนี้ คุณล้มมาหลายครั้งนะ ต้องบอกว่าคุณล้มมาหลายครั้ง ลองผิดลองถูก เรียนผิดเรียนถูกมา ทุกวันนี้คุณเก่งแล้วนะ บางคนเป็นเจ้าของกิจการเลยก็ได้ เห็นไหม เป็นเจ้าของกิจการเองเลยก็ได้ เพราะว่าลำแข้งลำขาประสบการณ์ตัวเองโดยล้วนๆเลยนะ แต่คุณมีคู่แข่งเยอะรอบด้านจริงๆ ต้องบอกเลย ต้องระมัดระวัง แต่คุณก็เก่งอยู่แล้ว คุณก็มี sixth sense อยู่แล้ว คุณรู้ คุณอาจจะ คุณอาจจะแค่ตังหงิดตังหงิดใจก็ได้ นั่นคือ sense ของคุณที่จะสื่อถึงคุณว่า ระมัดระวังนะนะคะ ให้ระมัดระวังในทุกๆด้านนะคะ ธุรกิจของคุณทำ อ่า มันไม่ได้จะมีใครที่โอเคกับคุณไปตลอด มันมีคู่แข่งกับคุณเยอะนะคะ ในทุกๆด้านนะนะคะ อ่ะนะ นี่ อ่ะ อีกหนึ่งใบสุดท้าย การงานของคุณกำลังจะรุ่ง คุณกำลังจะขยับขยายธุรกิจ หรือคุณกำลังมีงานเข้ามาเยอะ เออ แปดไม้เท้า เห็นไหม ไม้เท้าหมายถึงการงาน แล้วแปดไม้เท้าหมายถึงการขยับขยายธุรกิจกิจการ คุณเป็นคนขยัน เป็นคนเก่ง ไม่สามารถมีใครล้มคุณได้ แต่ เอ่อ เซนส์ของคุณได้สื่อมาแล้วว่า ให้คุณจงเชื่อในเซนส์ของคุณว่า อ่า คุณอาจจะมี อาจจะเป็นคนที่รับรู้ถึงเซนส์ถึงจิตวิญญาณ ถึงจะอะไรก็ได้นะ เจ้าที่เจ้าทางของคุณ หรือสิ่งที่คุณเคารพนับถือ นับถือสายมูเตลู หรืออะไรก็แล้วแต่แหละ นั่นจะช่วยสื่อเซนส์สื่อ เอ่อ สื่อถึงคุณว่า คุณกำลังมีคนเข้ามาเบียดคุณนะ คุณกำลังมีคนเข้ามาขัดแข้งขัดขาคุณนะ ขัดผลประโยชน์คุณนะ หรือมีคนเข้ามาใส่ร้ายป้ายสีคุณนะ อะไรประมาณนี้ ให้คุณเชื่อเซนส์ของคุณ และให้คุณระมัดระวังให้รอบคอบ แต่พี่หมอเชื่อเลยว่า คุณรู้ คุณต้องเอาตัวรอดได้อยู่แล้ว เพราะมันมีไพ่ที่ดีขึ้นมา สเตนขึ้นมาการันตีว่า คุณไม่เบียดเบียนใคร คุณอยู่ในที่ของคุณ และคุณต้องระมัดระวังและรอบคอบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาประจำตัวคุณมีนะ และคุณก็ต้องเคารพท่าน คุณอย่ามองข้ามท่านนะคะ มีเรื่องใดให้คุณบอกกล่าว ให้คุณขอพรจากท่าน ให้ท่านขจัดปัดเป่า ศัตรูคู่แข่งของคุณอย่าได้มาเบียดเบียนคุณ ตรงนี้ท่านจะรับรู้ ถ้าคุณบอกกล่าวถึงท่านนะคะเนาะ เปิดทางให้ท่านเข้ามาดู แลครอบครัวของคุณธุรกิจของคุณนะคะ อย่างแบบถูกต้องนะคะเนาะอืมนะคะ แล้วการงานของคุณจะเดินไปได้แน่นอน พี่หมอเชื่อว่าอย่างนั้นเลย คุณเป็นคนเก่ง คิงเหรียญขึ้นมาเก่งที่สุด แต่กว่าคุณจะมาเก่งคุณทุกข์มาเยอะลำบากมาเยอะ ล้มเหลวมาเยอะนะคะ ธุรกิจของคุณเนี่ยคุณเลี้ยงทั้งครอบครัวก็ได้นะ ถ้าพูดถึงคุณคนใจใหญ่นะคะ คุณเป็นคนใจใหญ่ แต่มีคนคอยช่วยเบรกคุณตลอดเวลานะคะ ทุ่มทุ่มกับคนรักเยอะ ทุ่มกับคนรอบข้างเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวเองต้องใส่ใจสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยอาจเป็นโรคภูมิแพ้ได้ แล้วก็นะคะ สุขภาพคุณไม่ค่อยดีนะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังแล้วก็ดูแลตัวเองให้เยอะๆนะคะ อย่าใส่ใจคนอื่นเยอะเกินไป ต้องรักตัวเองให้มากที่สุดนะคะ รักตัวเองให้มากที่สุด เพราะคุณเหนื่อยกับงานมาเยอะ เลี้ยงคนเยอะนะนะคะ ต้องบอกว่าภาระเยอะ แต่คุณก็หาเงินเก่ง เออ อะไรประมาณนี้ แต่มีคนช่วยใช้อยู่แหละนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ รักทุกคน เลี้ยงได้ทุกคนอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะ ยังไงแล้วพี่หมอก็ต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ นี่คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูครูบาอาจารย์ หรือเซนส์ของคุณที่สื่อมาถึงคุณได้ส่งตรงถึงพี่หมอ และให้พี่หมอเป็นคนที่มาเปิดหน้าไพ่แล้วอ่านนะคะ ให้ทุกคนได้ระมัดระวัง เป็นไกด์เป็นทุกสิ่งทุกอย่างช่วยเตือนสติของทุกคนนะคะเนาะอ่ะยังไงแล้ววันนี้พี่หมอได้จบไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ